สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้สนองวรรณษาจะพาพี่น้องมาเลาะ พามาเลาะดูหมู่บ้านของคนเกาหลีใต้นะครับผม โอ้โห อันนี้ไม่ได้มานานมาก อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างอะไรนะครับนี่ นี่ แต่ข้างในเห็นเป็นการเป็นงานก่อสร้างที่ค่อนข้างที่ไซต์งานค่อนข้างใหญ่มากนะครับ นี่ข้างหลังเป็นไซต์งานใหญ่มาก อันนี้ก็ไม่รู้เขาจะสร้างอะไรครับนี่ถางป่าออกหมดแล้วนะครับ โอ้ย โรงงานเยอะมาก จะพาพี่น้องไปไปดูในหมู่หมู่บ้านนะครับ แต่จริงๆแล้วในเกาหลีนี่เขาไม่ค่อยมีหมู่บ้านที่แบบว่า หมู่บ้านอย่างเดียวไม่มีนะ แถวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีหมู่บ้านแล้วก็จะมีโรงงาน มีโรงงานเยอะมาก มันจะไม่ค่อย บ้านนี้ไม่ค่อยจะมีเป็นชุมชนใหญ่ๆ เหมือนเมืองไทยนะครับ ส่วนใหญ่โรงงานจะเยอะ โรงงานจะเยอะกว่าหมู่บ้านอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเลาะนะครับผม โอ้ยขึ้นโน่นพี่น้อง ขึ้นโน่นครับเมื่อยอะไรเลยมีโรงงาน โรงงานมีสวนกระเทียมอย่างต่างๆ บ้านนี้ปลูกของกิน ปลูกของกินเยอะครับพี่น้อง มีแต่โรงงานเลยพาพี่น้องมาหาเลาะว่าสิมามาเลาะหมู่บ้าน มันไม่มีมันไม่มีหมู่บ้านคนเลย มีแต่โรงงานล้วนๆในแถวนี้ เขตผมอยู่นะครับฮวาซอง จักโรงงานอย่างเนี้ยครับพี่น้องบ่รู้เลย โอ้ยเมื่อยแอเรียปั่นจักรยานขึ้นโน่นจักมันโรงงานอย่างเนี้ยคุณนะโรงงานหลายครับเกาหลีนี่เขาเจ้ายังทำงานกันอยู่ตัวนี้ โอ้ไม่ยังเลยนี่ อันนี้โรงสีตัวนี้ มีช่องนี่โรงสีนะครับผมลงไปนี่ก็น่าเป็นไดป้าโรงสีบ่นี่ อันนี้ก็โรงสีบ่นี่โอ้โรงสีหลายแห่งโอ้ตายตายตายไปไหนมั่งได้เนาะบัดนี้แม่นมันแปลว่าโรงสีบ่นี่น่าจะแม่นโรงสีละมั้งนี่โอ้ยวะโอ้มีคนอยู่ตัวนี้โอ้โอ้ท่านี้ก็เป็นสวน สวนเยอะนะครับนี่ เริ่มปลูกของปลูกหยังกันแล้ว ในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะครับเนาะโอ้นี่บ้านอยู่ต่ำๆบุญเอาตื่นเบิดแมวโอ้ย แมวแมวแมว โอ้ ปลาเพี้ยหลายขนาดพี่น้อง โอ้ยแมวก็ได้เนาะตื่นเบิดเว้ย ก็โดดมาแต่ไสเว้ย ปลาเพี้ยเยอะมากนะครับแถวนี้ ถนนนี้ ถนนนี้ คับคับแคบแคบนะครับในเกาหลีนี่ แซงกันไม่ได้ต้องถอยให้กันโอ้เบิ่งบ้านเขาเจ้าดู บ้านทรงโบราณเขาเจ้าครับพี่น้อง โบราณการนะครับนี่ นี่รถก็จอดได้ทั้งสี่เลยบ้านนี่บ่มีการล็อก นี่จอดไว้เลยนี่เขาเจ้าโอ้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังกัน มันถึงเวลาเขาเจ้าเฮ็ดสวนกันแล้วครับพี่น้อง นี่เบิ่งดูทางเขาเจ้าคับคับแคบแคบจังซี่ล่ะ โอ้บ้านหลังนี้มาตั้งใดนี่ โอ้ แต่พระเจ้าได้เนาะนี่เนาะพุ่นอ่ะ โอ้บ้านแถวนี้ยังมีบ้านเก่าอยู่ตัวนี้ ก็ยังมีบ้านเก่าอยู่นะครับ เก่ามากๆเลยก็มี มีทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่นะครับบ้านทรงโบราณก็มีทรง ทรง เอ่อเขาเรียกอะไร ยุคต่อยุคก็ยังมีอยู่นะครับผม ถ้าเขาว่าอย่างหรอก การเกษตรการทำนาเนี่ยของเกาหลีเขานี่มีกัน ผมว่า เขาไม่ทิ้งเลยนะครับนี่โอ้ยปลากระเทียมพี่น้อง โอ้บ้านหลังนี้กับบักย่างเก่าเลยเก่าเก่ากึกเลย มีคนอยู่ด้วยครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนอยู่ได้มีคนอยู่นะครับ นี่ปลูกของกินแล้วนี่อ๋อถูก เดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้พาไปเลาะนะครับผมอู้บ้านหลังนี้กระย่างเก่าเลยวะ เอาสะท้อนแสงแล้วบัดนี้ ปั่นจักรยานไปด้วย ถ่ายไปด้วยมันก็เลยไม่สวย โอ้ ป้าถูบ้านหลังนี้ก็ย่างเก่าเลย ถมดินทำนาเยอะมากเลยเกาหลีครับพี่น้อง ถมดินทำนากันเยอะมากนะครับ พวกบ้านเขาเก่าอยู่ทั้งในบ่กล้าเข้าไป เดี๋ยวเขาจะแจ้งตำรวจจับผมครับ นี่โอ้โรงเรือน โรงเรือนนี่มีทั่วไปนะครับ มีบ้านมีแค่นี้ตัวนี้หมู่บ้านนี่เล็กๆบ้านเล็กๆ อ้าว โอ้มันมีแค่นี้ที่หมู่บ้านนี่ไหม นี่บกี่หลังคานอกนั้นโรงงานทั้งเบิดเลยครับพี่น้อง ป๊าดปลูกของกินพี่น้องเอ้ยเกาหลี พวกน่ะข้างหลังครับเฮ็ดหน้ากัน นี่จักหน้อยก็ดำแล้วนี่ เดือนหน้านี่แล้วเสร็จดำหน้า พฤษภานี่ดำหน้าแล้วเบิด โอ้ หมู่บ้านนี่มีแค่นี้ตัวนี่พี่น้อง มีไม่เยอะนะครับนี่ มีไม่หลายหลังคานะ เอาหมาก็มีอีกคือกัน โอ้ถอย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  ถอยพี่น้องโอ้นี่ถมดินเฮ็ดหน้าอีกตัวนี่ โอ้บ้านนี่เลยพากันถมดินเฮ็ดหน้าดีเนาะ บ่ เอาคือหมาเมืองไทยอยู่ตัวเลยไหม เอาคือกันอยู่หอดย่ามเฮ็ดหน้านี่มาโลดนี่ถมดินเฮ็ดหน้าพี่น้อง นี่เขาเจ้าสูบน้ำสูบน้ำมาปรับปรับแล้วปรับแล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง นี่แหละคือประเทศเกาหลีใต้โอ้พาพี่น้องมาหาเลาะมัน นะครับ โรงงานหลายครับพี่น้อง โรงงานหลาย นะ โรงงานหลายนี่จักน้อยนี่เขาก็สินำแรงงานเขามาละตามสถานการณ์ปกตินะครับ คนที่รอสัญญาจ้างกะขอให้โชคดีกันทุกคนกันแล้วกัน คนที่กำลังรอสัญญาจ้างคนที่กำลังรอ เรียนรอสอบก็ขอให้ โชคดีกันทุกคนนะครับโอ้ย ทำแล้วพี่น้องมีแต่สิกลับคืนแล้วบัดนี้ มีแต่จะกลับคืนแล้วนะครับค่ำแล้วนะครับผม ไปทางหน้าก็บ่มีหยังหรอกมีแต่โรงงานโรงงานทั้งบัดเลยอ้อยต่อยเลยพี่น้องเลี้ยวไปทางหลังพุ่น เออ โรงงานหลายครับเกาหลีนี่โอ้ยปวดแขน โอ้ คลองน้ำใหญ่เขาเจ้า คลองน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำออกเวลาทำหน้านะครับเนาะ ได้เบิ่งหลายอย่างเด้อมื้อนี่ ได้เบิ่งทั้ง นี่เฮ็ดหน้า อันนี้ใดอยู่นี่เลยนี่ ใดนี่ก็สูบน้ำขึ้นมา โรงงานหลายครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็ใด มีทุกจุดเลยใด โอ้ฟังนี่ก็ถมดินเฮ็ดหน้าอีกวะป้าถมขึ้นมาสูงครับแท้นี่ <coughs> วันนี้ได้ดูหลายอย่างมาก มาเบิ่งสนองวรรณษาได้เบิ่งหลายอย่าง ไม่ได้ว่าจะได้ดูอย่างเดียวนะครับ ได้ดูหลายอย่างมาก ถมดินทำนาอีกแล้วนะครับ ใดมีทุกจุดหลักเสาไฟก็มีกัน เสาไฟก็มีทุกจุด แน่นอนขนาด ทางไปหน้าบ้านเพิ่นก็สุดยอดด้วย มึงดูดิ เครื่องสูบน้ำนี่มีทุกจุดเลย เอาไว้หนีบัดปีบัดสัตว์ บ่มีเสีย ไม่มีหายไปไหนนะครับ โรงงานหลายครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ เลื่อนการสอบไปบ่รู้ว่าจะเปิดสอบกันอีกตอนไหน นะครับเพราะว่ามันนี่เลย เขามา โอนได้สูบน้ำ สูบน้ำซะนะ เพราะว่าเขา อ่าเพิ่มวีซ่าหนึ่งปีให้กับแรงงาน ให้กับแรงงาน อี ที เอส นะครับพี่น้องเพราะว่าคนเขามายากเขาก็เลย เอ้ยว่าสูบสองตัวพร้อมกันเลยวะ เอ้ยวะมาฐานเลยวะ สูบสองตัวพร้อมกันเลย เนี่ย นี่แหละบ้านเขา เกาหลีนี่ เขามาเพิ่มวีซ่าฟรีวีซ่าให้คนละหนึ่งปีอีกสำหรับแรงงาน อี พี เอส เขาก็เลยเลื่อนการสอบไปนะ ผมคิดว่านะ แล้วเขาสิให้สอบอีกย่ามใดพี่น้อง โอ้ย โรงงานกันหลายฟาร์มกันหลาย นี่ แต่ว่าแถวผมอยู่นี่ส่วนหลายก็จะเป็นโรงงาน นะครับโรงงานหลักๆโรงงานเลย ฟาร์มก็มีบ้างนะครับฟาร์มหมูวัวฟาร์มหมู ฟาร์มหมูบ่เห็นนะแต่ว่ามีฟาร์มวัวครับพี่น้อง คอกวัวจะเยอะมาก นี่ก็คอกวัวนี่ คอกหมูนี่ไม่เห็นเลยถ้ามาอยู่แถวนี้ผมไม่เคยเห็นคอกหมูเลยนะครับ แต่ว่าเขียงหมูเห็นอยู่ โอ้นี่คอกวัว นี่ แถวนี้จะเป็นคอกวัวโอ้เขาเจ้าเห็นยังวะ กลับแล้วพี่น้อง <coughs> อ่านอวยหาหมองกลับแล้วบัดโอ้ย แม่งกันหลายเข้าตาคนบัดนี้ อ๋อ ถ้าพี่น้องมาหาเบิงมาหาเลาะโอ้แถวนี้ฟาร์ม เฮาหลายตัวนี่ไหม อืมถมดินเฮ็ดหน้า พาพี่น้องหาเลาะ มันบ่ค่อยมีหมู่บ้านหรอกครับพี่น้องส่วนหลายมันจะเป็น โรงงานซะส่วนหลายนี่มีแต่โรงงานอ้อยต่อยเลยนี่ แถวหัวซ่องนะครับหัวซองชี จังหวัดคยองกิโด <coughs> มาดูกันว่ามันโรงงานเยอะขนาดไหนนะครับ ความต้องการแรงงานมีอยู่แล้ว แต่ มันมามีโควิดมันก็เลยนำแรงงานมาไม่ได้ นะครับผมนี่กับบ้านคน บ้านคนนี่นานๆจะเห็นนะครับพี่น้อง อ๋อไม่น่าอีกเลย สร้างใหม่ๆเลยนี่ ปั่นจักรยานขึ้นนวลพี่น้องเอ้ย มีหมาบ่เนาะแถวนี้ โอ้ พาพี่น้องหาเลาะนะครับ หาเลาะเบิงโรงงานหาเบอะเลาะเบิง หมู่บ้านของข้าเจ้า นี่ดอกกันนี่ย่างสวยเลย โอ้ยางงามเลย โอ้ยไงพี่น้องไง มีหมู่บ้านของคนเกาหลีนะครับ อันนี้ก็ไปไหนก็มีนะครับนี่ บรรพบุรุษเพิ่น สวนกระเทียม กระเทียม อันนี้จะปลูกยังอยู่บุครับนี่ เฮ้ยเมื่อย เอามาทางนี้ก็มีสวนแพรอีกแล้ว หมักแพรนะครับหมักสาลีครับพี่น้อง เพิ่งปุ๋ยดิน ก็จะเอาปุ๋ยมาแต่บำรุงครับโอ้ย ใส่ปุ๋ยคักขนาด โอ้ตายตายตาย โอ้ยย่างก็เดี๋ยวเว้ยบ่ไหวปวดขา โอ้ดอกยังมางามแท้ ดอกยังสมางามแท้ เฮ้ยแดงจริงครึ่งเลย อันทางนี้ก็งาม ดอกแพรครับพี่น้อง ดอกบักสาลี เอ้ย นี่ก็โรงงาน ทั้งหลังเป็นโรงงานยังไงเลย โอ้เดี๋ยวแอบรถก็รถมาอีกแล้ว โรงงานหลายครับพี่น้อง โอ้ให้รถไปก่อน